ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าพลานยาก ร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทย จงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมเกียรติยศ ฟู เฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจใฝ่ประดุง บำรุงรักชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดิน ฟ้า วัฒนาเถิดไทยชัยโย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง เอส เอส เค ที วี และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ <coughs> วันนี้เราพบกันวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่ น่าเป็นห่วง สำหรับที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ดังนั้น เราจึงต้องนำเอาเรื่องราวตรงนี้เนี่ยนะฮะมาพูดมาคุย เพราะไทยกำลังประสบปัญหาเรื่องของศึกเหนือเสือใต้ ทั้งภายในและภายนอกประเทศอย่างหนัก โดยมองจากภาพรวมทั่วๆไปเนี่ยโดยที่คนไม่สนใจจะไม่รู้จะไม่ทราบ แต่ถ้าคนที่สนใจปัญหาและติดตามเรื่องราว เราจะเห็นว่าประเทศไทยเรากำลังล่อแหลม กำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤต นะครับ ดังนั้นหากคนไทยด้วยกันเนี่ย ไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ ไม่ลุกขึ้นมาแสดงออก ไม่บอกไม่กล่าวไปยังรัฐบาล หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บางผู้บางคนบางกลุ่มในระดับสูงเขาก็ไม่ทราบ เพราะอะไรฮะ เพราะเขาได้รับรายงานจากผู้ว่าจากนายอำเภอ จากเจ้าหน้าที่ ระดับล่างนะปลัดหรืออธิบ อธิบดี นะภาพออกมาสวยหรูหมด ทุกอย่างไม่มีปัญหาเดินไปข้างหน้าอย่างเรียบร้อย <coughs> การบริหารจัดการเป็นไปด้วยดีประชาชนอยู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุข แต่แท้จริงมันไม่ใช่ นี่แหละคือปัญหาของประเทศไทย ดังนั้นวันนี้ผมจึงจำเป็นต้อง มาบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่ผมเคยบอกมาหลายครั้ง นะ แต่วันนี้เนี่ยมันเริ่มเข้าสู่วิกฤตที่หนักขึ้นและเป็นไปตามที่ผมได้เคยบอกไว้ เมื่อหลายๆปีที่ผ่านมา และก็บอกมาโดยตลอด แต่ทางส่วนราชการส่วนส่วนรัฐบาล กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าที่ควร ปัญหามันจึงเกิด และแทบจะเอาไม่อยู่แล้วด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะทางผมเองนะผมเต่านินจาเนี่ย ก็ได้มีความมุ่งมั่นนะทำหนังสือเพื่อที่จะไปยื่นต่อนายกรัฐมนตรี ไปยื่นต่อกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงแรงงาน นะและก็กระทรวงยุติธรรม เพื่อจะให้มีการเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายจนเกินไป และในวันนี้เราก็เห็นว่าได้เกิดปัญหาอะไรบ้าง ทั้งทางภาคใต้ นะและปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มต่างด้าวและก็แรงงานเถื่อน ผู้ค้าขายเถื่อน ที่อยู่เต็มไปหมดในประเทศไทย จึงทำให้ไทยกำลังเจอปัญหาศึกเหนือเสือใต้ <coughs> ศึกภายในและภายนอกอย่างหนัก เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมากในขณะนี้ศึกภายในก็คือ การที่ต่างด้าวพม่า อ้างสิทธิออกมาเรียกร้องจะเอาสิทธิ์ตรงนั้นตรงนี้และเมื่อสองวันนี้ก็มีการ ออกมายื่นร้องขอสิทธิต่อนายกรัฐมนตรีของไทยคนใหม่ บอกว่าต้องการสัญชาติทั้งหมด นะ และพยายามที่จะก่อความไม่สงบดังที่ทาง ยู เอ็น อเมริกาและพรรคการเมืองล้มเจ้าจับมือกัน เพื่อป่วนประเทศไทย ที่เขาพยายามบ่มเพาะมาอย่างยาวนาน และชิมลางมาโดยตลอด ในเรื่องของการออกมาก่อกวนในเรื่องของการกระทำความผิดทางกฎหมาย หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง เราเห็นมาอย่างต่อเนื่อง แต่รัฐบาลไม่เคยฟังเสียงจากประชาชน และคนที่พยายามบอกกล่าว รวมทั้งศึกที่น่ากลัวนั่นก็คือศึกจากจีน ที่พยายามเข้ามายึดธุรกิจของประเทศไทยแบบเงียบๆเหมือนปลาหมอคางดำที่เริ่มกระจายไปทั่วประเทศและยึดพื้นที่ไปแล้วหลายจังหวัด เช่นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่และกทมบางส่วน อีกหลายจังหวัดทางภาคใต้นี่คือศึกที่น่ากลัวที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทย ไม่เพียงเท่านั้นต้องระวังการก่อวินาศกรรมของต่างด้าวพม่าและโรฮิงญา เพื่อสร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยโดยหวังผลที่จะทำให้ไทยเกิดความขัดแย้งกับรัฐบาลทหารพม่า และเกิดความตัดขัดแย้ง กับกลุ่มต่อต้าน พม่า อย่าง เอ็น ยู จี นะก็จะได้ประโยชน์ทั้งพม่าและในประเทศไทย ถามว่าถ้าเกิดความขัดแย้งตรงนี้เกิดขึ้น นะ ไทยเราก็ จะ ไป สร้างปัญหาให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ที่กำลังต่อสู้อยู่ในขณะนี้ เอ็น ยู จี ก็ต่อสู้แต่ เอ็น ยู จี จะได้ประโยชน์ทั้งภายในและภายนอก ทั้งในประเทศไทยและพม่า จึงพยายามก่อวอสารพัดเรื่อง ไม่ว่าจะเรียกร้องสิทธิ์ นะการเปิดโรงเรียนปลูกฝังการรักประเทศพม่าใช้ประเทศไทยปลูกฝังอุดมการณ์ และใช้ประเทศไทย เหมือนผืนแผ่นดินไทย ร้องเพลงชาติพม่า นะ การยึดอาชีพของประชาชนในการทำมาค้าขายกลืนไปทั่วประเทศ ที่เขาเริ่มทำและประสบความสำเร็จไปบางส่วนแล้วเวลานี้ ที่สำคัญจับตาโรฮิงญาเหนือ นะที่จะประสานขบวนการโจรใต้กลุ่มแยกดินแดน ที่กลุ่มพม่า ปั่นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ผิดหวังจากการทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่พยายามบีบกดหัวเรียกรับเงินแล้วไม่ยอมให้สิทธิ์ใดๆแก่คนเหล่านี้ทั้งๆที่เขามีสิทธิ เมื่อเขาไม่สามารถที่จะได้สิทธินั้น หากมีใครสักคนมายืนยันและบอกว่า ถ้าคุณมาร่วมปั่นป่วนกับเรา ร่วมกับขบวนการของเราคุณจะได้สิทธินั้น นั่นคือการเรียกร้องและเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วจะได้สิทธิ์ เขาก็พร้อมที่จะออกมาร่วมเพราะเขามืดมนในการเดินทางไปข้างหน้า เพราะจะถอยหลังก็ไม่ได้ จะกลับไปพม่าเขาก็ไม่ใช่คนพม่า และบ้านช่องห้องหอที่พม่าไม่มีแล้วจะอยู่ในประเทศไทยเดินไปข้างหน้าตามสิทธิที่ได้รับ ก็ถูกเจ้าหน้าที่รัฐกดขี่บีบข่มเหงไม่ดำเนินการใดๆที่เป็นไปตามกฎหมายให้เช่นบัตรสิบปี นี่คือเรื่องที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นที่สำคัญนะฮะเวลานี้ประเทศไทย ที่ไม่เพียงมีกลุ่มต่างด้าวแต่มันเต็มไปด้วยกลุ่ม เอ็น จี โอ กลุ่มสิทธิต่างๆที่เถื่อนๆของต่างประเทศ และคนไทยใจสัตว์นรก บางพวกบางคนบางกลุ่มมีหลากหลาย เช่นข้าราชการล้มเจ้านักการเมืองล้มเจ้า นักกฎหมายล้มเจ้านะ ที่แอบหนุนหลังอยู่จำนวนไม่น้อย นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับประเทศไทยตอนนี้ นี่คือศึกภายในที่เคยเสนอว่า ให้มีการสำรวจกลุ่มต่างด้าวและชาติพันธุ์เพื่อตัดไฟแต่ต้นลมรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการไม่เคยสนใจที่จะฟังเสียงที่มาที่มาจาก ประชาชนอย่างเรา แต่กลับไปฟังเสียงจากต่างด้าวจากอเมริกาจาก ยู เอ็น ทั้งๆที่กลุ่มคนพวกนี้ต้องการปั่นป่วนไทยแทรกแซงทุกๆด้านทั้งการเมืองกองทัพและเป้าหมายคือการล้มล้างสถาบัน ส่วนศึกภายนอกนะฮะที่น่าห่วงก็คือลาวเองก็พยายามปั่นคนลาวให้เกลียดไทยโดยอ้างประวัติศาสตร์ต่างๆที่ไม่มีข้อเท็จจริง เพื่อหวังผลทางใดทางหนึ่งอันเนื่องมาจากการปั่นจากประเทศเพื่อนบ้านของลาว ที่จะเอาคืนไทย จึงรอจังหวะและมีการชิมลางทั้งเรื่องการด้อยค่าไทยกล่าวหาไทยผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหลังของลาวก็คือ ประเทศที่ลาวเทิดทูนเหนือหัว มีอยู่สองประเทศ นะเราจะสังเกตว่ามี เอฟ ซี ลาวมีแอดมินลาวนะยูทูบเบอร์ลาวออกมากล่าวหาไทยสารพัดเรื่อง นะ ในส่วนของเขมรนั้นเขาเปิดหน้ามานานแล้วที่อยากจะทำลายไทย ด้วยการให้คนของเขาเข้ามาป่วนในหลายๆเรื่องทั้งศิลปะวัฒนธรรมอาหาร แม้กระทั่งมวยไทยล่าสุด มันกล้าถึงขนาดเอาเท้าเหยียบพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงของไทย ในแบงค์นะอย่างเย้ยหยัน แม้พยายามจะแกล้งออกมาขอโทษหากดูดีๆภาพที่เขาออกมาขอโทษน่ะ มีทั้งน้ำเสียงในลักษณะของการเยาะเย้ยถากถางดูหมิ่น บอกว่าคนไทยมันโง่ เราไปกระทืบหัวมันแต่แล้วเราก็บอกขอโทษขอโทษเข้าใจผิดทุกอย่างจบ นี่แหละคือจุดอ่อนของคนไทย นี่คือจุดอ่อนของประเทศไทย นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือนักการเมืองในประเทศไทยพรรคการเมืองไทยกำลังวางแผนที่จะขายเกาะกูดด้วยการออกมาพูดทำนองเปรยๆว่า หากมีการลากเส้น นะ เส้นรุ้งเส้นแวงนี่แหละครับ นะ ทางทะเล ก็จะมาทับกันที่เกาะกูด แต่ในความเป็นจริงเกาะกูดคือ ของประเทศไทย ไม่เพียงเท่านั้นเขมรยังต้องคืนเกาะกงให้กับประเทศไทยอีกด้วยครับ ในสนธิสัญญาต่างๆ เขาหมายถึงทั้งฮุนเซนและนักการเมืองไทยที่แอบจับมือกันจึงพยายามให้เขมรสร้างเขื่อนในทะเล จนทาง กองทัพเรือของไทย และรัฐบาลไทยยุคนั้นประท้วงณเวลานี้หยุดการก่อสร้าง แต่หากมีการก่อสร้างเสร็จก็จะมีการลากเส้นจากปลายเขื่อนในทะเลที่สร้างมาจบกันทางทะเลไทย นะประมาณสองร้อยไมล์ทะเล ก็จะมาพาดกันที่เกาะกูดทันทีนี่คือแผนชั่วที่นักการเมืองไทยบางตระกูลบางคนบางกลุ่ม พยายามที่จะยึดพื้นที่ตรงนี้เพราะมีทรัพยากรอย่างมากใต้ผืนแผ่นดิน ในทะเลใต้เกาะกูดของเรานั่นเอง มูลค่าแก๊สธรรมชาติมูลค่าน้ำมันนะหลายล้านล้านล้านบาทนะครับ แต่มันก็จะเอา เพราะมันวางเป้าหมายของพวกมันไว้แล้วพวกนักการเมืองชั่วที่ต้องการ อันนี้คือเรื่องที่น่าเป็นห่วง นะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยต้องเข้าใจบริบท เข้าใจเรื่องราว ไม่เพียงเท่านั้นอเมริกาเองก็พยายามปั่นภาคพื้นเอเชียให้เกิดสงครามเพื่อที่จะนำเอาเรือบรรทุกเครื่องบินมาปิดอ่าวไทยโดยจะมาอ้างว่าปกป้องไทย และจับ และจะ ให้ไทยผิดใจกับจีนเพื่อให้เกิดสงครามแบบยูเครน หากเกิดสงครามจีนกับไต้หวัน นี่คือศึกภายนอกที่น่าห่วงไม่ใช่น้อย เราจะเห็นอเมริกานะฮะมีการจ่ายเงินผ่านกลุ่มนิด มาให้กับพรรคการเมืองให้กับ เอ็น จี โอ ให้กับกลุ่มสิทธิต่างๆนะ ให้บีบประเทศไทยให้ทำลายประเทศไทย จนล่าสุดนะฮะ ยู เอ็น ก็มาบีบประเทศไทยในเรื่องของการปิดโรงเรียนพม่า ก็ถามว่าก็ทำไม ยู เอ็น ไม่เอาไปตั้งที่ประเทศอเมริกาล่ะ นะเพราะ ยู เอ็น เนี่ยภายใต้เงาของอเมริกาอยู่แล้ว คุณก็ไปตั้งในประเทศคุณ หรือไปตั้งในพม่า และคุณก็จัดสรรงบประมาณให้ <coughs> คุณก็จะสามารถที่จะทำกิจกรรมบ้าบออะไรของคุณได้อย่างเต็มที่ คุณจะไปปลูกฝังอุดมการณ์ คุณจะไป ลุกขึ้นมาต่อสู้อะไรมันเป็นเรื่องสิทธิของคุณในประเทศของคุณเราไม่ว่าครับแต่ตรงนี้ประเทศไทย ผืนแผ่นดินไทย ใครก็อาจจะยอมแต่คนอย่างผมเต่านินจาไม่ยอมครับ นะครับ และการที่พยายามที่จะปั่นป่วนให้เกิด สงครามเนี่ย มันก็เหมือนอย่างยูเครนนะ เห็นไหม ยูเครนเกิดสงครามพังพินาศวินาศสันตโรเศรษฐกิจพ่อแม่พี่น้องประชาชนตึกรามบ้านช่อง ทหารตายเป็นล้านแต่ปกปิดกันไว้ นะเหตุก็เพราะว่า อเมริกาจะให้ยูเครนเข้านาโต้ และจะไปมีการตั้งจรวดจ่อคอหอย รัสเซีย ใครเขาจะยอมครับ รัสเซียเขาก็บอกกับยูเครนแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยยกเลิกได้ไหมโครงการเนี่ยเราอยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง เพราะในอดีตที่ผ่านมายูเครนก็คืออาณาจักรของโซเวียตเดิม นะ เพราะฉะนั้น เราอย่าไปฝักใฝ่ตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกา เพราะคุณอยู่ห่างกัน มากมาย แต่คุณกับผมบ้านติดกัน เหมือนไทยก็แทบจะติดกับจีนห่างกันไม่กี่ร้อยโล และถ้าหากเกิดศึกสงคราม อเมริกายั่วยุ ยิงจรวดสักลูกสองลูก ไปตกที่ยูนานหรือสิบสองปันนาเนี่ย แล้วจีนยิงกลับมาใครชิบหายครับ ประเทศไทยคนไทย พินาศก่อน อเมริกาอยู่คนละซีกโลก มันสู้ไม่ได้ กลัวเรือรบพัง มันก็ขับเรือหนี เหมือนกับในทะเลแดง นะที่กลุ่มฮูตีถล่ม มันสู้ไม่ได้ มันก็หนี นะ และมันก็เที่ยวไป อายุแยงตะแคงแย ให้ อ่า อิสราเอลนะถล่มกลุ่มฮามาส กลุ่มปาเลสไตน์ ดังนั้นคนไทยอย่าหลงประเด็น นะ พวกมันอีกต่อไป เรียกร้องทางการเมืองขับไล่คนนั้นคนนี้จนลืมหันมามองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนั่นหมายความว่าคนไทยที่ออกมาเดินสายเรียกร้อง เรื่องของอ่ากลุ่มการเมืองคนนั้นคนนี้คนนู้นผมเชื่อว่ามีคนที่เขาเดินอยู่แล้วแต่คนไทยส่วนใหญ่ต้องหันมามองตรงนี้ครับ นะ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยที่กำลังประชิดตัวอย่างน่าหวาดหวั่นแต่คนไทยหันมาเดินเรื่องนี้ ก็จะทำให้ประเทศไทยพ้นวิกฤต หากภัยทั้งปวงได้อย่างแน่นอนแต่ถ้ายังมองไปคนละทิศละทางเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองของแกนนำที่เดินผิดทางประเทศไทยพินาศ เพราะแทนที่รัฐบาลไทยจะดูแลกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อนำมาเป็นพวกปกป้องตามแนวชายแดนและขอความร่วมมือในการสกัดกั้นกลุ่มขบวนการพม่าเถื่อนโรฮิงญาเถื่อนที่ทะลักเข้ามาช่วยสกัดกั้นยาเสพติดที่ทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทย กลุ่มค้ามนุษย์กลุ่มคอลเซ็นเตอร์และกลุ่มที่เป็นทหารสายลับของฝ่ายตรงข้าม เข้ามากระทำ ในสิ่งที่ชั่วร้าย เขาก็สามารถที่จะช่วยได้ แต่รัฐบาลไทยไม่สนใจ เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการก็ไม่สนใจเอาแต่หาผลประโยชน์พากันกอบโกยโกงกินกับขบวนการเถื่อนพวกนี้อย่างอิ่มหมีพีมัน แต่ประชาชนคนไทยและประเทศไทยกำลังจะพังพินาศ ดังนั้นเวลานี้เหลือทางสู้เพียงทางเดียวก็คือ คนไทยทุกคนทุกจังหวัดทั่วประเทศต้องออกมากดดันรัฐบาลให้เร่งดำเนินการดังนี้ครับ นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะยื่นให้กับรัฐบาล หนึ่ง ให้รัฐบาลทำการสำรวจและตรวจสอบกลุ่มชาติพันธุ์ ขออภัยกลุ่มต่างด้าวที่ผิดกฎหมายทุกชาติพันธุ์ทั่วประเทศ รวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ด้วย แล้วแยกออกมาเป็นกลุ่มๆเพื่อส่งกลับประเทศชาติ ของชาติพันธุ์นั้นๆที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย หมายถึงว่า กลุ่มแรงงานต่างด้าวนะฮะ สอง ให้รัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐนะกวาดล้างกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายทุกชาติทำการจับปรับแล้วส่งกลับในทันที ทั้งแรงงานเถื่อนและค้าขายเถื่อน สาม กวาดล้างกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำมาค้าขายแย่งอาชีพของคนไทยทุกประเภทในทันทีทุกพื้นที่ทั่วประเทศให้เสร็จสิ้นโดยไวเพื่อคืนอาชีพเหล่านั้นกลับมาสู่ประชาชนคนไทยแล้วคนไทยก็จะลืมตาอ้าปากได้ สี่ กวาดล้างจับกุมแรงงานพม่าแรงงานเขมรและแรงงานเถื่อนตลอดจนกลุ่ม ต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายและเข้ามาเรียกร้องก่อความไม่สงบท้าทายอำนาจรัฐ ท้าทายอำนาจเจ้าหน้าที่และสร้างความแตกแยกดูหมิ่นเหยียดหยามคนไทยและประเทศไทยในทุกๆกรณีในทันทีครับ ห้า ให้รัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐควบคุมแรงงานให้เป็นสัดส่วน ในสถานประกอบการทุกประเภทที่มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างจริงจัง ตั้งแต่ระดับเล็กไปจนถึงระดับโรงงานขนาดใหญ่หากพบว่า นายจ้างรายใด จ้างแรงงานที่ผิดกฎหมายให้ดำเนินคดีในทันทีจับปรับนะเช่นสมมุติว่าปรับ ห้าแสน ถ้ามีคนแรงงานต่างด้าวสิบคนก็ห้าล้าน หรือทั้งจำทั้งปรับเป็นต้น หก ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ในการแอบรับสวยช่วยเหลือแรงงานเถื่อน ให้ไล่ออกแล้วดำเนินคดีทุกคนไม่มีเว้นยึดทรัพย์ด้วยครับ นะ นี่คือสิ่งที่คนไทยจะต้องออกมาเรียกร้องเพื่อแก้ไขปัญหา อย่ามองและเชื่อกลุ่มนายทุนเพียงอย่างเดียวว่าขาดแคลนแรงงานเพราะในประเทศตอนนี้มีแรงงานจนล้นประเทศไทยอยู่แล้วมองง่ายๆแรงงานที่ทำงานในสถานประกอบการต่างๆจริงๆมีเท่าไหร่ แล้วที่ออกมาทำมาค้าขายแย่งอาชีพคนไทยมีเท่าไหร่ นั่นแหละคือสิ่งที่มันล้น นะสิ่งที่มันล้น แต่กลุ่มนายทุนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ก็จะมาออกมาบอกว่าทั้งหมดนั้นประเทศไทยยังขาดแคลนแรงงาน เพราะงั้นต้องการแรงงานต่างด้าว กลุ่มพวกนี้ไม่เคยคิดหวังดีต่อประเทศชาติหวังจะกอบโกยอย่างเดียว ดูจากการที่จะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต ก็กำหนดอยู่แล้วว่าต้องซื้อในเซเว่นแล้วใครล่ะครับเป็นเจ้าของเซเว่น คนคนนั้นได้ แล้วสินค้าในเซเว่นกลุ่มไหนเป็นผู้ผลิตกลุ่มนั้นได้ แล้วสินค้าในเซเว่น กับเซเว่นคนไทยมีส่วนส่วนเกี่ยวข้องสักกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีเลย เอาผักเอาหญ้าเอาปูเอาปลาเอาหน่อไม้ดองไปขายได้ไหมไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยต้อง ดำเนินการให้เร็วที่สุดนะ เพราะแรงงานที่เข้ามาทำงานในสถานที่ประกอบการจริงๆเราต้องแยก นะ นอกจากนี้นะ คนชาติพันธุ์ที่ถูกจำหน่ายบัตรกว่า สี่แสน คนนะที่เป็นแรงงาน เดิมมั่นคงอยู่แล้วเนี่ย นะทำไมไม่ออกบัตรสิบปีคืนเขาไปจำหน่ายบัตรเขาทิ้งแต่ก็ไม่คืนเขา แต่ว่าจะให้เขากลับมาทำพาสปอร์ต ซี ไอ ครับ เห็นไหม เพราะถ้าคืนสิทธิตรงนี้หรือถ่ายบัตรให้เขาตรงนี้เนี่ยมันได้คนละไม่เกินห้าร้อยบาทนะเป็นค่า ระเบียบต่างๆที่ทางการกำหนด แต่ถ้าบังคับให้มาทำ ซี ไอ เนี่ยนะหรือว่าทำพาสปอร์ตหรือทำอะไรก็ตามที่ทาง ส่วนราชการต้องการเนี่ยคนละ หมื่นเจ็ดพัน หรือ สามหมื่น สี่แสนคนเท่าไหร่ฮะสี่สามสิบสอง หมื่นสองพันล้านเงินเข้ากระเป๋าใครครับ ไม่ได้เข้ารัฐบาลเลยนะฮะ แต่เราต้องมาเสียภาษี ในการจัดสรรงบประมาณในการทำบัตรสมาร์ทการ์ด ในการต้องดูแลลูกหลานของคนเหล่านี้ในการอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย แต่ในสิ่งที่ถูกที่ควรเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยไม่ทำนี่คือแรงงานมาตรฐานที่สำคัญแล้วประเทศไทยมันขาดแคลนแรงงานตรงไหนอย่างไร ที่อ้างก็เพราะกระทรวงแรงงานกับกระทรวงมหาดไทยต้องการทำบัตรแรงงานทำเอกสารแรงงานเพื่อเรียกรับเงินกันเท่านั้น นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยตอนนี้และวันนี้ครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมเต่านินจาพยายามที่จะบอก พยายามที่จะกระตุ้น ทั้งรัฐบาลทั้งประชาชนชาวไทย และข่าวอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้สื่อหลักต่างๆไม่ออกครับเพราะอะไรฮะเขาได้เงินจากกลุ่มทุนเขาได้เงินจากคนเหล่านี้ เขาจึงไม่ใส่ใจคนไทยไม่ใส่ใจประเทศไทย เราสังเกตข่าวทั่วๆไปนะครับ จะมีอยู่ช่องเดียวอันนี้ผมไม่ได้ชม แต่ผมติดตามมาโดยตลอดคือท็อปนิว ที่นำเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาออก นอกนั้นถ้าไม่หนักหนาสาหัสถ้ากระแสไม่แรงจริงๆเขาไม่ออกมาเล่น มันก็เลยทำให้คนไทยหูหนวกตาบอดแล้วก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้ว ดังนั้นถ้าวันนี้คนไทยยังเดินทางผิดคนไทยยังออกมาเรียกร้องผิดประเทศชาติวิกฤตอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนชาวไทยว่าเรามาร่วมกันณวันนี้กลุ่มคนไทยนะพิทักษ์ชาติได้ขยับและก็เดินแล้วและวันนี้เราก็กำลังขอลายเซ็นจากท่านสนับสนุนเพื่อที่เราจะเดินทางเดินหน้าไปยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีและห้ากระทรวงดังที่ผมเคยได้บอกกล่าวไว้มาโดยตลอดแต่หากคนไทยยังขัดกันยังกัดกันและก็ยังไปเข้าข้างนักการเมืองเหมือนกับภาพที่ผ่านมาน้ำท่วมน้ำท่วมปุ๊บทหารถึงปั๊บวันรุ่งขึ้นครัวพระราชทานไปถึงทันทีไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่พอน้ำลดปั๊บแต่งตัวแต่งหน้าทาปากไปกราบส้นเท้านักการเมืองไปขอบคุณนักการเมืองทั้งๆที่แม่มมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้าคนไทยยังมีนิสัยอยู่อย่างนี้อีกไม่นานครับสิ้นชาติอย่างแน่นอนผมเต่านินจาขอฟันธงครับ